สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับสำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้ามังกร ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมครับ สีแดงครับผมย้ายเรือมาตั้งรับครับ แต่สีขาวก็เริ่มเปิดกินเบี้ยเลยครับ ต่อมาครับ สีขาวทำการเดินโคนครับผมเพื่อที่จะ support ทิมเบี้ยริม หลังจากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีแดงเลือกที่จะมาเก็บขุนฝั่งนี้เช่นกัน สีขาวนะครับผมทำการเดินเบี้ยริมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับ ก็พยายามหาช่องทางใช้เรือในการบุกให้ได้ สีขาวครับก็เลยทำการซ้อนเรือนะครับ เพื่อจะบุกที่ช่องที่สามตรงนี้ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงเห็นก่อนนะครับ เขาจึงทิ่มเม็ดเข้ามาเพื่อที่ว่าจะลุยช่องที่เรือกดหน้าขุนอยู่ สีแดงครับผมเปิดฉากกินเข้ามาเลยนะครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวไม่หือไม่อือเลยนะครับ กินเบี้ยคว่ำและมุ่งหน้าจะไปกินโคนเพื่อลุกต่อไป สีแดงครับเห็นดังนั้นสีแดงจึงเดินโคนหลบครับ แต่ผู้เล่นสีขาวก็ใจดีครับ ไม่ยอมกินโคน ก็เลยเอาเบี้ยกินเบี้ยคว่ำจากเบี้ยนอกเข้าเบี้ยในไปก่อน สีแดงก็เลยเอาโคนหลบได้ครับ สีขาวก็เลยเดินออกไปกินเบี้ยอีกตัวนะครับ และเป็นการลุกไปในตัว ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมจึงเริ่มกลับมากินโคนของสีขาวบ้าง และคราวนี้ครับผมสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามานะครับ กะว่าจะกินเพื่อให้เรือที่กดอยู่ได้ใช้ประโยชน์ครับผม แต่สีขาวก็ทิ่มขัดไว้เฉยๆ ดังนั้นตัวหมากสีแดงก็กันตาเรือของตัวเองอยู่นะครับ จากนั้นนะครับสีแดงก็ใช้หน้าเบี้ยนะครับ ลุกต่อเนื่องจนขุนสีขาวต้องถอยมาอยู่ด้านหลัง คราวนี้ครับเป็นที่ของสีขาวบ้างนะครับ สีขาวทำการเดินโคนไปลุกครับ แล้วก็ทำการไล่ลงไปที่มุมด้านล่าง สีแดงนะครับก็แก้โดยการเอาโคนกินขึ้นมานะครับ หวังว่าเขาไม่ถอยโคนก็เอาม้าขึ้นมาแลก สีขาวก็เลยตัดสินใจเอาม้าขึ้นมาแลกครับ สีแดงก็กินซะ และสีขาวก็แค่เดินเบี้ยคว่ำขึ้นไปผูกง่ายๆแบบนี้แหละครับ สีขาวครับผมทำการซ้อนเรือเตรียมบุกแล้วนะครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงยอมแลกโคนกับม้าครับ และแต้มนี้ครับเป็นแต้มที่พลาดของสีแดงนะครับ ที่เดินม้ามาไล่เรือ แต่ว่าเรือสีขาวครับขยับมากดขุนโดยจับม้าไปด้วย ทำให้ตานี้ครับเสียม้าฟรีนะครับผม คราวนี้ครับผมสีแดงชวนต่อเรือครับ สีขาวทำเกมลุกนะครับ โดยการขยับเรือมาตีลุกขุนต่อ และสีแดงครับก็พลาดครั้งที่สองครับผม โดยกะจะต่อเรือตัวนี้ ซึ่งมีคนผูกอยู่ก็จริง แต่สีขาวครับเดินมาตีลุก ทำให้เป็นการบังคับว่าต้องขยับขุนหลบแบบนี้ และจากตานี้ครับผมสีแดงคงจะถอดใจแล้วนะครับผมสีขาวก็ไล่กวาดกินหมดกระดานนะครับดูว่าจะจบแบบไหนครับสีแดงครับผมโยนเรือมาให้กินฟรีครับผมสีขาวกินนะครับและก็ทำการลุกจนไม่ได้ทำการนับแปดนะครับเพราะว่ายังมีเบี้ยคว่ำอยู่ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ